น้ำท่วมใครว่าดีฝ่าฝนแล้ง อีกหนึ่งปัญหาของเทศบาลตำบลวังเจ้า โดยเฉพาะน้ำท่วมจุดของหน้าตลาดหลังวัดเชียงทอง บริเวณไทรทอง ตอนที่เข้ามารับงานใหม่ ๆ นั้น เราจะพบว่าฝนตกแป๊บเดียวน้ำท่วม ผมเองก็ได้พยายามศึกษาปัญหาจุดนี้ว่าเราจะต้องมีการแก้ไขอย่างไร ปริมาณน้ำกับการระบายนั้นไม่มีความสัมพันธ์กัน เราจึงจำเป็นที่จะต้องบริหารจัดการระบบน้ำใหม่ โดยวางท่อระบายน้ำนั้นให้มีความสัมพันธ์กับปริมาณน้ำในพื้นที่ โดยวางเป็นท่อ 60 นิ้ว เพื่อจะลำเลียงน้ำบริเวณนี้สู่บริเวณสาธารณะ การแก้ปัญหานั้นเราต้องคิดถึงความคุ้มค่า วันนี้จุดน้ำท่วมบริเวณหน้าตลาดหลังวัดเชียงทองนั้น เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนแล้วครับ คิดว่าปัญหานั้นทุกอย่างแก้ไขได้ ไม่ตราบใดที่ตะวันไม่ตกดิน ความตั้งใจผมยังไม่ลืมครับ ที่จะต้องทำให้วังเจ้านั้นหมดปัญหาไปครับ